การลงทุนที่ดีเริ่มต้นที่ความรู้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ก็เริ่มที่จะเอาหนังสือหนังหามา แล้วก็ลองศึกษาอ่านจากเว็บดูบ้าง คุยพูดคุยกับเพื่อนบ้าง แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังเป็นปัญหา เพราะว่า เรียนแล้วอ่านแล้วประยุกต์เองไม่ได้ เข้าใจไม่ได้ ย่อยไม่ได้ จากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมอยู่ในสภาวะนี้มาประมาณ สองถึงสาม ปีกว่าที่ผมจะเข้าใจแล้วก็หาตัวเองเจอย่อยได้ทั้งหมด
หนังสืออ่านแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเวลาเทรดมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่
ก่อนหน้าก็เทรดเองมาโดยตลอดเลย แล้วก็แบบเหมือน ศึกษามาจากในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ เอ่อเทรดไปเรื่อยๆครับ ก็คิดว่าแบบเหมือนอ่าเข้าใจมาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับ
จากที่อ่านส่วนใหญ่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จอะค่ะเพราะว่าจะ พอเริ่มไม่เข้าใจก็จะหยุดอ่านแล้ว ค่ะก็เลยเลือกที่จะมาหาคอร์สเรียน
คอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ย่นเวลาให้คุณจาก สองถึงสาม ปี เหลือเพียงแค่ หนึ่ง สอง สาม เดือนเท่านั้นเองคุณจะหาตัวเองพบ การที่คุณได้เข้ามาเริ่มศึกษาอย่างจริงจัง ศึกษาจากผู้รู้ ศึกษาจากคนที่มีประสบการณ์ผ่านตลาดมาแล้วเนี่ย มันเป็นการย่นระยะเวลา จากที่คุณจำเป็นต้องไปลองผิดลองถูกในตลาดเป็นปี อาจจะเหลือเวลาในการลองผิดลองถูกแค่ สองถึงสาม เดือน คุณจะได้ค้นพบตัวเอง แล้วก็ได้นำเทคนิคต่างๆไปใช้ เพื่อทำกำไรในตลาดได้
ก็ต่างกันเลยค่ะถ้าอ่านเองนี่ บางทีเราอ่านไปเรามีคำถามมันก็ไม่มีคนตอบให้เราอะค่ะแล้วก็เราอาจจะเข้าใจผิดไปอีกทางก็ได้แต่ว่าถ้ามาเรียนอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีการ react กันน่ะค่ะจะทำให้รู้ว่าอ๋อถ้าเราคิดแบบนี้ เราถามไปโคชตอบมาแบบนี้เราก็จะรู้ว่าอ๋อเราคิดถูกต้องหรือเปล่า
ศึกษาเองอ่านเองจากอินเทอร์เน็ตเนี้ยบางทีมันมีบางจุดที่เราไม่เข้าใจ แต่พอเวลามาเรียนอย่างเงี้ย สามารถยกมือถามได้โค้ชอธิบายแบบเข้าใจมากเลย
แตกต่างกันมากเลยครับ ก็อย่างมานั่งเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็อย่างพี่ป๊อบเองเนี่ยเขาก็สอนเข้าใจง่ายด้วย แต่ก่อนอย่างตอนอ่านใช่ไหมครับ ก็ใช้เวลาอ่าน ค่อนข้างนาน บางทีก็มีเข้าใจผิดด้วยอะไรเงี้ยครับ และอย่างอยู่ในคอร์สอย่างเงี้ยก็ได้เจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็มีได้มาแชร์มีรุ่นพี่ ที่น่ารักมาช่วยเอ่อคอยแนะนำคอยตรวจการบ้านอะไรเงี้ยครับ
ได้เรียนอะไรบ้างผมสอนอะไรบ้างผมสอนตั้งแต่พื้นยันเพดานครับคำว่าพื้นยันเพดานของผมคืออะไรผมจะปูพื้นตั้งแต่วิธีคิดที่ถูกต้องวิธีการวางเงินที่ถูกต้องขาดทุนได้แต่ว่าขาดทุนแล้วยังสามารถจะยืนระยะต่อในตลาดได้เอาชีวิตรอดเอา ทำให้เราเติบโตในตลาดได้จากนั้นผมจะสอนเทคนิคอลทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นให้กับคุณ เรียนเป็นชิ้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 นเสร็จแล้วนำมาประกอบกันวิเคราะห์ทางเทคนิค สุดท้ายเนี่ยคุณจะสามารถที่เปิดกราฟมาปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้กราฟสวยน่าสนใจหุ้นตัวนี้ไม่น่าสนใจเราตกรถแล้วเพราะว่าปัญหาของคนที่ใช้เทคนิคส่วนใหญ่หรือคนที่เทรดส่วนใหญ่เนี่ยเข้าซื้อโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นปลายทางหรือขายโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือต้นทางควรจะถือผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะนะครับเทคนิคที่ผมสอนเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปเรื่อยๆและนำไปประยุกต์ใช้ได้เทคนิคภาคค่ำเป็นคอร์สที่เรียนตอนเย็นครับวันละสามชั่วโมงสิบครั้งติดต่อกันผมสัญญากับพวกคุณก่อนว่าสามชั่วโมงสิบครั้งผมจะทำทุกชั่วโมงให้เป็นชั่วโมงที่คุณไม่รู้สึกเหนื่อยเลยคุณจะสนุกไปกับการเรียนด้วยเทคนิคการสอนที่ สอนไปสนุกไปสอนไปเข้าใจไปนะครับเรียนแล้ววันนี้เรียนสามเรื่องสองเรื่องนะครับกลับไปย่อยพรุ่งนี้ไม่เข้าใจกลับมาถามใหม่เรียนไปย่อยไปแบบนี้ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราเข้าใจและเก็บรายละเอียดได้มากขึ้นดังนั้นสิบวันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยครับสิบวันไม่เหนื่อยแน่ๆเนื่องจากว่าคอร์สเทคนิคภาคค่ำเนี่ยผมเน้นความเป็น community ผมชอบที่จะสร้าง community นักเรียนทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นปัจจุบันของผมยังเกาะกลุ่มกันแน่นดังนั้นจบแล้วคุณได้อะไรแน่นอนว่าคุณต้องเข้าใจเครื่องมือคุณเทรดอยู่รอดในตลาดได้แต่การเทรดคนเดียวไม่สนุกครับผมบอกเลย เราจะเทรดกันเป็นกลุ่มครับเรามีกลุ่มเพื่อนนะครับรุ่นพี่ก็สามารถจะส่งต่อความรู้ที่เขาเรียนเพิ่มเติมหรือทำความเข้าใจเพิ่มเติมให้กับรุ่นน้องได้โค้ชมี Facebook มีกลุ่มไลน์ทำการบ้านไม่ใช่แค่ผมตรวจคนเดียวนะครับรุ่นพี่ที่เขาเคยได้รับการตรวจจากรุ่นพี่รุ่นก่อนๆมาเขาก็มา give back มาช่วยตรวจการบ้านมาช่วยสอนเราใครบ้างล่ะที่เหมาะกับจะเรียนคอร์สนี้แน่นอนครับ beginner ครับคนที่ไม่รู้อะไรมาเลยผมปูให้ตั้งแต่พื้นยันเพดานอย่างที่บอกคนที่ศึกษาเองหรือไปเรียนที่อื่นมาแล้วหรือพยายามศึกษาแล้วเฮ้ยมันย่อยไม่ได้ ผมจะจัดระดับความคิดวิธีการใช้เครื่องมือ ต่างๆเทคนิคต่างๆจัดระเบียบความคิดของคุณใหม่
ก็ดีนะครับโค้ชเป็นกันเองนะครับแล้วก็พยายามอธิบายให้เราเข้าใจไม่เข้าใจก็พยายามอธิบายจนเข้าใจอะ
ได้ไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Facebook ก็จะได้มีการทำการบ้านแชร์มีมาแชร์ความรู้ความความเห็นกันเรื่อยๆครับ
พี่ป๊อบค่อนข้างสบายๆอะค่ะ ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็ ถามได้เลย ก็พร้อมที่จะให้ความรู้กับเราค่ะ
หลังจากคุณจบคอร์สนี้ไปคุณอ่านหนังสือเล่มไหนคุณก็จะเข้าใจคุณไปเรียนคอร์สไหนเพิ่มเติมคุณจะ เก็บรายละเอียดได้ง่ายขึ้นคอร์สนี้เนี่ยเรียนแล้วคุณได้พบเทพ แต่ไม่ใช่เทพที่ไหนครับเป็นเทพในตัวคุณนั่นแหละนะครับเป็นคอร์สที่จะพาคุณไปพบเทพในตัวคุณเองครับคอร์สเทคนิคอลภาคค่ำครับ